เจนนี่เศร้าจำใจขายสิ่งที่รักที่สุด เผยเหตุผลที่ทำคนร้องโอ้โห อีกหนึ่งนักร้องสาวชื่อดังที่ประสบความสำเร็จการใช้ชีวิตมากๆสำหรับเจนนี่รัชนก เราจะเห็นว่าเธอนั้นสร้างครอบครัวที่อบอุ่น ดูแลครอบครัวได้อย่างสุขสบาย มีรถมีบ้านตามฝันจำนวนมาก และล่าสุดก็ถึงเวลาที่เธอต้องขายรถที่รักที่สุด โดยอัดคลิปลง TikTok บอกว่า ทุกคนในที่สุดวันนี้ก็มาถึงฉันต้องขายสิ่งที่ฉันรักมากอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือรถ Z4 คันนี้ จำได้เลยตอนนั้นที่ซื้อตอนเรียนจบปริญญาตรีใหม่ๆ ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงที่ทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อย แกแล้ววันนี้ฉันต้องขายแล้วสาเหตุที่ต้องขายคือเราอยู่ในโครงการหมู่บ้านแล้วไม่มีที่จอดแล้ว จอดหน้าบ้านไม่ดีและไม่ได้นะทุกคน เรากำลังวางแผนใหม่ ที่สำคัญคือจะมีรถใหม่มาส่งด้วย งดดราม่านะ ซื้อรถใหม่เพราะคันเก่ารถคว่ำเลยขายซาก เลยซื้อใหม่ งานนี้ทำแฟนคลับร้องโอ้โหกับความขายออก เพราะไม่มีที่จอด ชื่นชมกับความขยันทำงานจนมีวันนี้ของเธอจำนวนมากเลยทีเดียว